ตอนแรกก็เรียนอยู่แล้วก็ drop มามีปัญหากับที่บ้าน เรื่องเงินเรื่องหนี้ไม่พอส่งเรียนต่อ ชอบกินอาหารจีน ผมเห็นไอเดียจากรถตอนเรียนน่ะจะมีขายหลังโรงเรียน เพราะว่ามันก็มาแป๊บเดียวแล้วเขาก็มาตั้งแล้วก็ไป ต้องหาตามมอไซค์มันยังไม่มีร้านที่มาทำขาย คนก็เข้ามาเพราะว่าผมทำ TikTok ก็มีคนดูประมาณแสนวิว ลูกค้าก็ตามมาซื้อตั้งแต่เปิดร้านวันแรก สองร้อย ถ้วย สองพัน กว่าลูกหมดเลย เป็นเงินหมื่นก้อนแรกที่ได้ในวันเดียว ลูกเล็กพอดีคำเป็นหมูแท้ๆไม่ผสม แป้งบางขนมจีบอร่อย หวานเปรี้ยวเผ็ดครบรสก็จะใส่เกี๊ยวกากหมูกระเทียมเจียวแล้วก็ผักโรยจะชุดละ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นต้นตำรับที่ไม่ใส่เครื่องก็จะชุดละ สี่สิบ บาท ช่วยที่บ้านผ่อนหนี้ก็ภูมิใจฮะผมก็น่าจะทำขนมจีบขายส่งไปสร้างอาชีพให้คนอื่นๆต่อไป ตอนแรกก็เรียนอยู่แล้วก็ drop มามีปัญหากับที่บ้าน เงินไม่พอส่งเรียนต่อ คิดว่ายังไงมันก็ต้องหาอะไรทำให้มันได้รายได้นั่นแหละครับออกมาขายของที่ตลาด ส่วนตัวผมก็ชอบลองทำอาหารอะไรไปเรื่อย ก็ผมเคยลองขายหน้าบ้านตอนวันลอยกระทง ลองทำเล่นๆดู จนมาลองลงเซวันเพราะมีพี่แนะนำมาตอนแรกก็กระแสตอบรับดีมากลูกค้าบอกอร่อยผมเห็นไอเดียจากรถตอนเรียนน่ะจะมีขายหลังโรงเรียน เพราะว่ามันก็มาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไป แล้วมันก็ต้องหาตามมอไซค์มันยังไม่มีร้านที่มาทำขาย ก็เลยมาลองทำดูพอเห็นตรงนั้นก็เป็นไอเดียมาทำขายเลย ก็คือมีขนมจีบตอนแรกก็กินกับชิคโชซอสพริกแฟนก็แนะนำว่าให้ลองทำเป็นทรงเครื่องด้วย คนก็เข้ามาเพราะว่าผมทำ TikTok มาก่อนเกือบอาทิตย์ถึงมาลงขาย ก็มีคนดูประมาณแสนวิว ลูกค้าก็ตามมาซื้อดีใจครับ หาเงินเองได้ ก็มาตั้งสี่โมงหมดสองทุ่มครึ่งปั้นให้มันลูกเล็กแล้วก็มันพอดีคำเป็นหมูแท้ๆไม่ผสม ขนมจีบทรงเครื่องเราก็จะใส่เกี๊ยวกากหมูกระเทียมเจียวแล้วก็ผักโรยตัวน้ำจิ้มก็จะมีเป็นน้ำจิ้มทรงเครื่องกับซอสพริกแล้วแต่ลูกค้าเลือกเปรี้ยวหวานเผ็ดครบรสก็ถ้าเป็นขนมจีบทรงเครื่องจะชุดละห้าสิบบาท ถ้าเป็นต้นตำรับที่ไม่ใส่เครื่องก็จะชุดละสี่สิบบาท ปกติก็ประมาณวันละพันลูก peak สุดก็คือ สองพัน กว่าลูก สองร้อย ถ้วยหมดเลย ก็มีคนเดียวซื้อไปสิบชุด อันนั้นเขาเคยมาทานแล้วแล้วเขาก็เลยมาซื้อไปฝาก เราขายแล้วก็ลูกค้า happy เราก็ happy ดีขึ้นนะครับรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ช่วยที่บ้านช่วยให้เขาอยู่สบายก็ภูมิใจฮะที่ออกมาขายของเองได้ กลับไปเรียนต่อมันอีกแค่ปีหนึ่งก็จบแล้ว ผมก็น่าจะทำขนมจีบขายส่งไปสร้างอาชีพให้คนอื่นๆต่อไป อนาคตก็วางแผนคิดว่าจะหาขายไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำร้านขยายสาขากำลังวางแผนอยู่ ก็ให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ประสบปัญหาหรือว่าขายไม่ค่อยได้ ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปครับจีบจิ๋วขนมจีบทรงเครื่องที่ตลาดเซฟวันโกนะครับเปิดเวลาห้าโมงปิดห้าทุ่มติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 เลยครับ